ง การใส่บาตรของลูกทุกวันนี้ไม่ค่อยจะเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทั้งนี้เพราะเหตุว่าลูกกับสามีชอบทะเลาะกันเสมอ ลูกเลยบอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลิกใส่บาตร เอาบาตรวีระทโยดีกว่า ผัวบอกว่าอ่าสามีนะผัวอันเดียวกันนะ สามีบอกว่าถ้าเองใส่บาตรอย่างนั้นเองก็กินของแห้งๆทุกชาติ ถ้าเองใส่ของเปียกๆเองก็จะได้ของเปียกๆ ลูกกับสามีทะเลาะกันเป็นการใหญ่ ลูกขออธิษฐานว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเปียกๆลูกไม่เอาอีกแล้วเจ้าค่ะ โอ้
อะไร
จะเอาแห้งๆนะ เอ๊ะแล้วพูดถึงอานิสงส์เนี่ย <laughs> อย่าคิดลึกอย่าคิดลึก <laughs> เอาตื้นๆเอาตื้นๆแม้ขนาดทำบุญยังมีการขัดคอกันได้งั้นนะ
เป็นธรรมดา กำลังใจไม่เสมอกัน
อ๋อ
ศรัทธาไม่เท่ากัน
ไหนว่า อ๋อ อย่างนี้ถ้าไปชาติหน้าก็ต้องไปขัดกันต่อไปอีกเนี่ย
เขาไม่ไปแล้ว ขัดกันแบบนี้ไม่พบกันอีกแล้ว
อ๋อ
ไปไปแห้งๆไปนิพพานสิ
นะอ๋อแห้งในนิพพานเหรอ
ใช่สิ
อ๋อถ้าเปียกก็ต้อง
เปียกก็ลงเวจีไป
อ๋อ ครับโอ้ อย่างนั้นเอาแห้งๆดีกว่านะอ่า